สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีครับ กับผมธนินทร์ ตื่นทศกับข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับข่าวพยากรณ์อากาศมื้อนี้ครับผม ครับผม จาก ร่องมรสุมนะครับพาดผ่าน บริเวณ ภาคเหนือนะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณตอนเหนือของประเทศเวียดนามนะครับ ประกอบกับ มรสุม กำลังปานกลางนะครับ จากตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ผมพัดปกคลุม อันดามันนะครับ อ่าวไทยแล้วก็ประเทศไทยนะครับผมลักษณะเช่นนี้นะครับเสียดให้ภาคอีสานตอนบนของเฮานะครับ ผมมีฝนตกหนัก ถึงหนักมากนะครับ หลายพื้นที่นะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมในพื้นที่เสี่ยงนะครับเนาะ ครับผมจากภาพเรดาร์นะครับเนาะเฮาสิเห็นนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็สิมีเมฆปกคลุม เป็นส่วนมากนะครับทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ส่วนด้านทิศตะวันออกเมฆก็สิเริ่มบางลงนะครับผม ครับผมมาเบิ่งภาพ ฝนจริงที่เกิดขึ้นนะครับเนาะ จากภาพเรดาร์ดาวเทียมขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับฝนตก ตกกระจายเป็นหย่อมๆนะครับบริเวณทางจังหวัดเลยนะครับ อุดรนะครับ หนองบัวลำภูนะครับผมและก็ จังหวัดชัยภูมิครับผม ต่อไปนะครับเป็นภาพเรดาร์ ตรวจอากาศของสกลนครนะครับ ตอนนี้นะครับ ตรวจวัดได้บริเวณอุดรธานีนะครับ แล้วก็สกลนครนะครับ ยังคงมีฝนตกอยู่ครับผม ครับผมสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้นะครับผม โดยมีฝนฟ้าคะนองนะครับ มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองนะครับ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับเนาะ โดยให้ฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ ส่วนมากตกบริเวณจังหวัดเลยนะครับ หนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬ อุดรนะครับ สกลนคร นครพนม จังหวัดชัยภูมิ และก็ขอนแก่นนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ของภาคอีสานเฮายังให้ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ครับผม ครับมาเบิ่งอุณหภูมิรายจังหวัดนะครับ ของภาคอีสานตอนบนของเฮานะครับ มื้อนี้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับ ให้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่อุณหภูมิ สามสิบสาม องศานะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศานะครับ ให้บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู ขอนแก่นนะครับ แล้วก็จังหวัดชัยภูมิครับผม ครับผมมาเบิ่งคาดหมายสภาพอากาศในฤดูฝนนะครับ พยากรณ์ในเจ็ดวันข้างหน้านะครับเนาะ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด นี่ครับ โอกาสเกิดฝนนะครับอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ ยังคงให้ฝนเป็นส่วนมากนะครับเนาะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับผม ก็ที่ให้ฝนลดลงนะครับ เหลือไว้ที่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ครับ ครับผม สำหรับ รายงานสภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ผมธนินทร์ ถือคุณทศ ขอลาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน